รายการต่อไปเป,เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย อบ้าย่าให้หางสิ่งของต้องประสงค์โบราณว่ามีน้อยคอยบรรจง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคำว่า DIY คานี้คุณผู้ชมคงจะคุ้นหูกันมาบ้างนะคะแต่ก็คงไม่คุ้นหูเท่ากับคําว่า handmade แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าสิ่งของที่ทํามือที่กําลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่า DIY เกือบทั้งหมดเลยแหละคะ่ะแต่คนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าคําว่าของประดิษฐ์ต่างๆนั้นเรียกว่า handmade เพราะว่าไม่เข้าใจความหมายของมัน Handmade หมายถึงสิ่งของที่เราทำขึ้นเองหรือภาษาบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่าหัตถกรรมค่ะเป็นของที่เราทำขึ้นมาจากมือของเราเองโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องจักรนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นของจำพวกมีเอกลักษณ์ ซึ่งทำให้ handmade เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากทั้งในด้านจิตใจและของที่มีคุณค่าสูงมากค่ะแต่ DIY จะเป็นในเรื่องของการนำสิ่งของที่เรามีอยู่นำมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มความสวยงามและเพิ่มประโยชน์ให้กับมันค่ะหรือเรียกง่ายๆว่างานประดิษฐ์ส่วนวันนี้งานประดิษฐ์ของเราจะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนาวิธีการใช้แพทเทิร์นสาเร็จรูปค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนที่นึกอยากตัดเย็บเสื้อผ้าเองเนี่ยในขั้นตอนที่ซับซ้อนหน่อยก็คือการทำแพทเทิร์นถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าวิธีการทำแพทเทิร์นทำยังไงเนี่ยเราอาจจะใช้พึ่งพวกเนี่ยหนังสือค่ะซึ่งเขาจะให้พวกแพทเทิร์นสำเร็จรูปมาอย่นี้นะคะดูจากหนังสือก็ได้หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่แต่เมื่อเวลาที่เราได้แพทเทิร์นมาแล้วเนี่ยเราก็จะงงนิดหน่อยเพราะว่าในหน้าแพทเทิร์นนะคะ อย่างอันนี้ตัวอย่างเนี่ยได้มาจากหนังสือมันก็จะมีเส้นเยอะมากก็คือตามเสื้อที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีไซส์ค่ะเราดูไซส์ควบคู่ไปด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือกว่าไซส์8นะคะก็มาดูที่แพทเทิร์นเนี่ยเขาจะบอกว่าโค้ดของมันคืออะไรตัวที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นชิ้นนี้เป็นเรสตัวนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ให้เป็นเสื้อดีกว่ามันจะสั้นลงแต่ก็ยังสามารถใช้แพทเทิร์นร่วมกันได้นะคะวิธีการก็คือเขาบอกมาแล้วว่า A นะคะ A อันนี้เราก็มาหาว่า A อยู่ที่ไหนในแพทเทิร์นก็มาเจอว่าอยู่นี่นะคะ A Front แล้วก็เสื้อเนี่ยมันมีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก็ต้องหาด้วยว่าชิ้นหลังอยู่ไหนอันนี้ Aback อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เขาจะมีไซส์มาให้ถ้าเราเลือกที่ไซส์8นะคะ ก็ดูที่เส้นนี้ก็เส้นที่เราจะต้อง copy นะคะก็คือมาตามหมายเลขแ8แล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้นะคะออกมาแล้วก็ยาวลงมาเรื่อยๆนะคะถึงจุดนี้วิธีการก็คือว่าถ้าเกิดเราแพทเทิร์นชิ้นนี้มาตัดไปเลยเนี่ยมันก็จะเสียไปเลยใช่ไหมคะเราต้องซื้อกระดาษอันนี้ซึ่งเราเรียกว่ากระดาษลอกลายมันก็จะมีเป็นลักษณะพิเศษก็คือ มันจะใสค่ะคือจะสามารถมองทะลุผ่านเห็นด้านหลังได้เราก็จะวางลงบนแพทเทิร์นแล้วก็ก๊อปปีเส้นที่เราต้องการออกมานะคะโดยที่แพทเทิร์นเนี่ยเราต้องเอาเทปติดเอาไว้กระโตะก่อนเดี๋ยวมันเลื่อนนะคะแล้วก็เ,เทปติดตัวที่เป็นกระดาษนี้ไว้เหมือนกัน ก็คือติดให้ลากไปกับโต๊ะนะคะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดอันนี้ไม้บรรทัดยาวนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือไม้โคง้งไม้โค้งนกแก้วนะคะแล้วก็ Copy เลยหาเลขแปดของเรา <c oughs> อยู่นี่ <c oughs> ส่วนที่โค้งก็ใช้ไม้โคง้ง งตามเส้นที่เป็นเลขแปดมานะคะในส่วนนี้เนี่ยเป็นเกรดเสื้อนะคะแล้วก็ขีดปิดนิดนึงนะคะจะได้สังเกตง่าย ไม้โค้งนี่เราก็ลองพลิกหาเอาส่วนโค้งที่ใกล้เคียงกับเส้นนะคะตัวแพทเทิร์นเนี่ยเราไม่ต้องทำเหมือนเขาเปก,ก็ได้อย่างเช่นเราไม่ต้องการจะตัดเรสอยากตัดเป็นเสื้อก็อยากให้เป็นเสื้อที่มีความยาวประมาณ50าสิบเซนก็วัดลงมาโดยใช้สายวัด ประมาณ50าสเส้นเช็คไว้นี้นะคะแล้วก็ตีฉากเข้ามาส่วนคอด้วยก๊อปปี้ส่วนคอ เขียนนิดนึงอุ๊บอุ๊บนี่แล้วก็ลากเส้นกลางหน้าตามนี้เขียนไว้ด้วยว่านี่คือแพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะแล้วก็เหมือนกันก็คือ c o อปปี้ชิ้นหลังออกมาด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อเรา c o อปี้เสร็จแล้วก็แกะตัวแพทเทิร์นนี้ออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้กันไกตัดแยกออกมาจากกระดาษนะคะ อันนี้คือแพทเทิร์นนะคะที่เราก๊อปปี้ชิ้นหน้าออมาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ชิ้นหลังก็คือวิธีการเดียวกันเลยก๊อปปี้ออกมาแล้วได้ลักษณะนี้นะคะทีนี้เนี่ยมาถึงขั้นตอนต่อมาก็คือการวางผ้าค่ะเราจะสงสัยนิดนึงว่าทําไมแพทเทิร์นมันออกมาเหมือนเป็นเสื้อแค่ครึ่งตัวใช่ไหมคะแต่ว่าในการทําเสื้อผ้าเนี่ยครึ่งซ้ายและครึ่งขวาเนี่ยถ้าเกิดแบบเสื้อผ้ามันเหมือนกันทั้ง2ด้านเนี่ยเราก็จะทําแค่ด้านเดียวแล้วก็จะใช้วิธีการวางทบผ้าค่ะ วิธีการวางทบผ้าก็คือการพับผ้าค่ะอย่างง่ายแบบนี้มีผ้าหนึ่งผืนนะคะแล้วก็พับครึง่งวางไปกับโต๊ะอย่างนี้นะคะแล้วก็พทเทิร์นที่ได้ชิ้นหน้าก่อ็ในส่วนนี้ค่ะเป็นเส้นกลางหน้านะคะ วางลงไปที่ส่วนที่ผ้าที่เราพับไว้แบบนี้แล้วก็เอาเข็มหมุดยึดไว้นะคะตอนที่กกัดเข็มหมุดก็ต้องวางผ้าลาไปกับโต๊ะด้วยนะคะ กลัดเข็มอุดห่างๆกันนะคะแล้วก็กลัดห่างจากริมกระดาษตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องเอามือจับให้เรียบด้วยก็เว้นส่วนที่เป็นเกล็ดตรงนี้ไว้นะคะ ให้รอบนะคะเพื่อให้ผ้าเนี่ยติดกับตัวกระดาษแพทเทิร์นทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะอันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นชิ้นหน้าที่เรายึดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วิธีการเนี่ยก็คือเราต้องก๊อปปี้เส้นที่เป็นเส้นรอบนอกลงบนผ้านะคะก็จะต้องมีตัวช่วยก็คือกระดาษคาร์บอนแล้วก็ทิกลิงนะคะวิธีการเนี่ยเนื่องจากว่าผ้าของเราเนี่ยพับเป็นทบอยู่แล้วนะคะก็เอากระดาษคาร์บอนเนี่ยแทรกเข้าไประหว่างผ้าทั้งสองชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผ้าเนี่ยเราเราเหลือผืนใหญ่เงี้ยมันมันจะลําบากนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวทาอันนี้ก่อนดีกว่าป๊บเผื่อเย็บค่ะวิธีการก็คือว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นไม้บรรทัดสเกลดูตามช่องเนี่ยมาที่หนึ่งส่วนสี่เนี่ยค่ะมันจะประมาณเซนครึ่งแล้วก็ที่ครึ่งหนึ่งจะประมาณสองเซนเกือบสองจุดห้าเซนนะคะ วิธีการก็คือใช้เผื่อตรงส่วนคอเนี่ยนะคะเราไม่ได้เผื่อเย็บ <Yeah. S 1> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นกุ้นไปแต่ว่าตรงส่วนแขนนะคะเผื่อออกมา1.5เซนค่ะก็ออกวัดก่อน,นลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด ที่เราวัดเอาไว้อย่างนี้นะคะโอเคส่วนด้านข้างนะคะเผื่อออกมาประมาณสองเซนครึ่งนะคะอ๊ ชายด้วยชายก็ประมาณสองเซนครึ่งนะคะแล้วก็ตัดก่อน เมื่อตัดรอบแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ก็จะทำให้เรากระดาษคาร์บอนสอดง่ายขึ้นวิธีการก็คือสอดกระดาษคาร์บอนลงไประหว่างผ้าทั้งสองผืนแล้วก็ทิกลิงนะคะกดหนักๆน,นะคะไปตามเส้นรอบแพทเทิร์นเวลาทิกลิงไปแล้วก็ต้องเปิดดูด้วยนะคะมันติดหรือเปล่านี่มันต้องติดเป็นลักษณะองเงี้ยค่ะ เป็นเส้นชัดๆสองเส้นแบบนี้นะคะแสดงว่าถูกแล้วรอบเลยนะคะตรงนี้ด้วยดูก่อนติดเปล่า โอเคเมื่อกลิ้งรอบแล้วนะคะก็ต้องกลิ้งตรงเกล็ดด้วยนะคะเกล็ดเสื้อนี่คืออะไรถ้าเกิดว่า เราสังเกตเสื้อที่เข้ารูปของเราเนี่ยมันมักจะมีรอยเย็บอาจจะมาจากด้านข้างลําตัวเย็บมาถึงเกือบๆประมาณจุดอกหรือว่าอาจจะมาจากคอก็ได้นะคะลักษณะของเกล็ดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี่ยะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเวลาที่เรากลิ้งเอากระดาษสอดเข้าไปข้างในปึ๊บนี่แล้วก็กิ้งตามเส้นนี้นะคะ แล้วก็ปิดเกล็ดด้วยเพื่อเวลาที่เย็บเนี่ยเราจะได้เห็นจุดสิ้นสุดได้ง่ายนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกะแพทเทิร์นออมาปึ๊บเมื่อคลี่ออกนะคะก็จะมีเส้นรอบลักษณะนี้นี่ ก็คือมีเส้นเกรดด้วยแล้วก็มีเส้นรอบข้างทั้งหมดนะคะทำทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะอันนี้เป็นชิ้นหน้าแต่ว่าชิ้นหลังไม่ต้องตกใจจะไม่มีเส้นเกรดนะคะเพราะว่าเชฟของผู้หญิงเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเนื่องจากว่ามีส่วนโค้งของช่วงหน้าอกก็เลยต้องมีส่วนนี้เพื่อเก็บให้แพทเทิร์นมันเรียบเนียนไปกับตัวแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็นเรียบเ,ยบเฉยเฉก็จะไม่มีเส้นอกแต่ว่าวิธีการตาดัดวิธีการกิ้งเอากระดาษคาร์บอนก๊อปปี้เส้นเนี่ยคือทําเหมือนกันเลยค่ะทําเหมือนกับชิ้นหน้านะคะอีกชิน้น ในในกรณีที่มีเกล็ดเชื่อนะคะเราต้องเย็บเกล็ดเชื่อก่อนมันจะเป็นจุดที่เอฟลำบากนิดนึงก็เลยจะต้องใช้เข็มกับด้ายเนานะคะโดยที่มาดูตรงนี้นะคะเราก็ต้องพยายามพับก่อนพับตามรอยแล้วก็เข็มเนี่ยเราเริ่มเย็บจากตรงปลายเกล็ดนะคะแล้วก็เวลาที่เราเย็บเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่า เส้นเกล็ดเนี่ยมันมีเส้นสองเส้นใช่ไหมคะที่ชี้เข้าหากันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเวลาที่เราเย็บขึ้นลงนะคะจะต้องผ่านเส้นทั้งสองเส้นคือต้องมองว่ามันเย็บลงตรงเส้นด้านล่างแล้วก็ต้องแทงขึ้นให้พอดีเส้นด้านบนนะคะคือต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแนวตรงนี้เบี้ยวเนี่ยมันก็จะเบี้ยวเลย นี่นะคะมองด้านหน้าแล้วก็มองด้านหลังด้วยเนาห่างๆก็ได้ค่ะ จนสุดนะคะสุดที่บริเวณเส้นข้างของเสื้อเลยแล้วก็ทำทั้งสองข้างนะคะทั้งเกล็ดซ้ายและเกล็ดขวาค่ะ เ,ออเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราตัดผ้าแยกออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเราต้องมาเย็บตรงเกล็ดเสื้อนะคะโดยการที่เนาไว้ก่อนนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเรามาเย็บที่จักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเหลือได้ไว้ข้างหลังเยอะหน่อยแล้วก็ปักเข็มก่อนก็ได้นะคะเพื่อความมั่นใจแล้วก็เย็บไปตามเส้นที่เนาเลยนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนของปลายเกล็ดนะคะได้ที่เราเหลือไว้แล้วก็นำมาผูกกันเพื่อให้มันแน่น2ทบค่ะพอเราเย็บเกล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบตัวเสือ้อโดยมีการ เย็บอีกหลายส่วนเหมือนกันแต่สําหรับวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วยังไงก็ติดตามดูต่อไปในคราวหน้าว่ากระบวนการที่เหลือเป็นยังไงบ้างและเมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสื้อของเราเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็พบกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราจะมาทำปั้นดินญี่ปุ่นนะคะทีนี้เวลาเราไปเจออะไรน่ารักน่ารักบางทีเราก็อยากได้เป็นแบบของเราเองอย่างเงี้ยเลไปเจอ,เอพวงกุญแจ ัวลันเตาสวยว่าเออน่ารักดีแต่ว่าสวยอยากจะปั้นให้มันออกมาเป็นแบบที่เราต้องการให้เป็นแบบของเราเองแค่ชิ้นเดียวในโลกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอาของแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างนะคะเราก็เริ่มจากการใช้ดินที่เรามีอยู่บวกกับไอเดียอีกนิดหน่อยสวยทำเม็ดถั่วลันเตาสีเขียวเนี่ยสอเม็ดนะคะสวยก็แบ่งดินออกมา ั่วลันเตาของเราเริ่มจากปั้นก้อนกลมๆนะคะแล้วก็ทำให้มันเป็นทรงรีีแบนๆนิดนึงถ้าดินมันแห้งเกินไปเราก็สามารถผสมน้ำเพิ่มได้นะคะให้มันนิ่มอีกหน่อยก็ได้เราได้เม็ดถั่วมาแล้วสองเม็ดนะคะต่อไปเป็นดินสีขาวจะทำเป็นถั่วเม็ดตรงกลาง เพิ่มจุดเด่นให้มันหน่อยเพราะว่าอันนี้เราทำเป็นของเราเองเราก็ทำตามใจเราได้เลยค่ะพอเราได้ถั่วมาแล้ว3เม็ดแบบนี้จะทำยังไงให้มันเรียงต่อกันอย่างแข็งแรงแบบนี้นะคะเราก็สามารถใช้ลวดหรือว่าถ้าเพื่อนๆหาลวดไม่ได้ใช้ไม้จิ้มฟันอย่างนี้นะคะเอามาเสียบให้มันเป็นร้อยเรียงต่อกัน ถ้าขนาดมันยาวไปก็หักสักหน่อยหนึ่งเอาที่เราจะใช้เท่านี้จิ้มลงไปในเม็ดกลางแล้วก็เอาเม็ดข้างๆมาต่อกันอย่างนี้นะคะเราก็จะได้เม็ดถั่วดันเตาเรียงกันสาเม็ดอย่างนี้ออกมา แต่ว่าชิ้นนี้ต้องรอให้แห้งก่อนพอชิ้นนี้แห้งออกมาเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาปั้นเปลือกถั่วต่อกันเลยค่ะเปลือกถั่วของเราใช้สีเหลืองนะคะล้างมือเอาสีเดิมออกไปก่อนนะคะจะได้ไม่ปะปนกับสีใหม่ ใช้สีเหลืองเดี๋ยวลองดูว่ากะประมาณคร่าวๆดูว่าเราจะใช้เยอะแค่ไหนอืมคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะเพิ่มอีกนิดนึงโอเคใส่น้ำนิดหน่อยค่ะเพราอให้มันนิ่มๆ พื้นของเรานะคะถ้าเกิดว่าเป็นพื้นโต๊ะเลยเนี่ยมันก็จะอาจจะทําให้งานของเราเนี่ยติดกับโต๊ะลงไปเวลาปั้นลงไปบนโต๊ะนะคะแล้วมันก็จะหยิบออกมาลําบากเราอาจจะใช้แผ่นพลาสติกเนี่ยมาปูรองไว้ชั้นหนึ่งปั้นเปลือกถั่วนะคะทำเอาความยาวประมาณนี้ที่จะวางถั่วลงไปได้โอเค ขมยาวประมาณนี้นะคะขึ้นมาอันนี้เราก็จะทากาวสักหน่อยทากาวประมาณนี้วางถั่วที่เราทำเอาไว้แห้งแล้วนะคะลงไปแล้วก็ปั้นเปลือกมันขึ้นมาเลยค่ะ เราอาจจะใช้มือปัน้นหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ปั้นที่เราหาซื้อมาได้ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วๆไปนะคะเราก็อาจจะเอามาช่วยนิดนึงโอเคมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะแล้วเราก็บีบให้มันเป็นทรงอีกหน่อยทำสันด้านหลังด้วยจะได้เหมือนจริงขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะเราก็ได้ถั่วของเราออกมาแล้วค่ะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าอยากให้ถั่วของเราแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะเอาไปร้อยเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะเราก็สามารถเอาไปเคลือบด้วยยาทาเล็บได้แต่ว่าจะต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะเราใช้ยาทาเล็บแบบใสแบบนี้นะคะเป็นตัวเคลือบลงไปพอเคลือบแล้วเนี่ยมันก็จะแห้งแล้วก็ใสเป็นเงาขึ้นมานะคะ เป็นเงาแบบนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้หน้าเล็กๆของเจ้าตัวโมเดลที่เราปั้นขึ้นมาพอยาทาเล็บแห้งแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ปากกาเขียน CD หรือว่าใช้สีอะคริลิกอะคะ่ะตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ DIY เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการหารายได้เสริมนะคะเพราะว่าไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงแต่ที่ใช้ก็คือเทคนิคความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความประณีตเท่านั้นล่ะค่ะแต่ก็ไม่ยากเท่ากับงานหัตถกรรมต่างๆนะคะเพราะว่า DIY เนี่ยเป็นเพียงแค่การประยุกต์ใช้ซึ่งเราสามารถทำได้เองง่าย,ายๆที่บ้านเรียนรู้จากทีวีที่อยู่ที่บ้านเราค่ารถค่าน้ำมันเนี่ยก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องหุดหิดกับสภาพการจราจรด้วยล่ะคะ่ะนี่แหละค่ะเรียกว่าวิถี slow life ที่หลายๆคนใฝ่ฝันกลับมาพบกับไอเดียดีๆที่มีมาฝากกันในทุกสัปดาห์ ลองทำกันดูได้นะคะเผื่อว่าจะเป็นอะไรที่ใช่สำหรับคุณแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ